น้องแพรมาทำอะไรครับ
จะมาฉีกขาค่ะ
อ่า มาฝึกฉีกขาก่อนนอนนะคะ อ่า เริ่มได้เลย
การที่หนึ่งฉีกขาแบบแพนเค้กนะคะ
อืม อ่าอ่า นี่คุณแม่เป็นคนช่วยนะครับ
อืม
อ่า
อืม
อ่า มีน้องสาว มาช่วยจับ อ่า น้องสาวชื่ออะไร
พี่เปา
อ่า พราวนะคะ อ่า พาไปช่วยจับแล้ว อ่า
แล้วก็จะเริ่มทำเวลาสองนาที
อ่า
ก็ถ้าครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็จะเริ่มขยับ
แพรนี่กี่นาทีครับ คุณแม่จับเวลากี่นาที
ตอนนี้สิบสี่ค่ะ
อ่า ต้องยืดขากี่นาที
สองนาทีค่ะ
สองนาที โอเค ทำไมคราวนี้หน้าไม่เหยเกเลยอ่ะฮะ
เหยเกคือยังไง
ทำไมหน้าไม่ร้องไห้เลยอ่ะ
ยิเก ก็มันก็มันไม่ได้เพิ่มนี่
อ๋อ ชิวๆนะ โอเค อ่า
เริ่มฉีก
โอ้ ตอนนี้หน้ายิ้มอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่หน้า ตอนนี้ยังไม่ร้องไห้นะครับ อืม อืม
เราก็จะเริ่มขยับแล้ว
อ่า ตอนนี้
เพราะว่าหนึ่งนาที
ตอนนี้น้องพาวมาช่วยขยับแล้ว ขยับเท้าแล้วครับผม อ่า ไป ตอนนี้น้องพาวไปขยับขาอีกขาครับ อึ๊บ โอ้โห แทบจะเส้นตรงทันที หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้ว
เริ่มเป็นตัวกะโหลกแล้ว
อืม หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ คนนี้สองนาทีนะครับ
อืม
เอาละครับ เริ่มแล้วครับ
เริ่มเป็นอะไรไม่รู้นะครับแปลว่าแล้ว
อ่า เป็นยังไงครับเป็นไงครับ ได้อยู่ไหมครับ โอ้ย
ได้อยู่ จะไปแสดงที่ไหนเนี่ยเห็นตลกทุกทีเลย
อ่าแพรดูนาฬิกาดิ ตอนนี้กี่เท่าไหร่ละ
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งนาที
สามสิบ
สามสิบสี่ห้าสิบห้า
อุ้ยนาทีค่ะสามสิบห้า
เอ้ย จะไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม เอาละ เริ่มไม่อยู่ เริ่ม เริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ เริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ ตอนนี้ลูกสาวเริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ เออ นะครับ ช่วยให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ
จบแล
โอ้เค
ว ธรรมะธรรมโมสิ
อ่า สู้ๆอ่า
เอาไปตาหนู
ต่อไปตาใคร อ่า ตาน้องพาว อ่า น้องพาวมา อ่า อ่า น้องพาวทำกี่นาที
สาวเหมือนเดิม
สองนาทีเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีพี่แพรคอยช่วยนะครับ
อยากให้หน่อย
อ่า คนนี้ คนนี้น้องพาเป็นน้อง น้องสาวคนสุดท้องนะครับผม อ่า คุณแม่จับถีบเหมือนเดิม เหมือนพี่แพร
ธรรมะธรรมโมธรรมะธรรมโมก่อนโอเค
อืม อืม นวัตโม
จริงๆก็
เป็นไง เป็นไง ไหน อ่า
อืม
ชิวๆ
เราต้องนั่งสมาธิดีๆก็ได้นั่งได้
โอเค อืม นะครับ ของพากี่นาที ดูเวลาดิ อ่าโอเค ยัง ตอนนี้คุณแม่ยังไม่เพิ่ม นะครับ
แม่เราขอเป็นคนเพิ่มนะ
อ่าดูพี่แพรพี่แพรผู้ช่วยพี่แพรผู้ช่วย
อยากเลยได้ไหม
พี่แพรผู้ช่วย
อยากเลยอ่ะ ยับ ยับไปสิ ยับ
อ่าเอาแล้วเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มภารกิจสุดโหดแล้วครับภารกิจสุดโหดแล้วครับ ดูหน้าดิครับ
ไงอยากขยับใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับเริ่มแล้วครับเริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ เริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับเอาแล้วครับ หนึ่งนาทีครับต้องสองนาทีนะครับนี่เพิ่ง หนึ่งนาทีสิบสี่ เอาละครับเริ่มแล้วครับไหนดูหน้าเลยสิ ไหนดูหน้าสิโอ้โหโอ้ยเริ่มเริ่มไม่สู้กล้องแล้วครับ เริ่มไม่สู้กล้องแล้วครับ เอ้ยมาดูนะครับจะเป็นยังไง นะครับจะต้อง จะต้องทำก่อนเข้านอนนะครับเพื่อยืดขานะครับผมเอาละ เริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ
เขาตะโกนไม่ช่วยอะไรเลยอะป๊าป๊า
เริ่มไม่อยู่สุขแล้วครับ เอาละต้องนั่งสมาธิช่วยอยู่ไหมครับ ไหนดูเวลาสิใกล้จะสองนาทีแล้วเอาแล้ว เอาละครับ คุณแม่เพิ่มแรงอัดเข้าไป เป็นไงบ้าง
ตลก
โอเคเก่งมากครับลูกสาวสองคนไหนทำสองมือดิทำสองนิ้วสิแล้ว โอเค